ค่ะ
โอ้ย ปัตเตอร์เลียนนี่พี่
มีดโกนตัวที่
แบตเตอเลียน
มันค่อย บ่หัวบ่บาด
มีเลียดย่อยอีก
แม่น
อย่างดูออกเลยไม่ซี่ก็ได้
วิธีก็บอกเพิ่นกำไรกับเจ็ดกำไรกับเจ็ดก็เป็นศูนย์พอดีแน่อันเดียวกัน
เอาปูเพิ่นมาบอกเราเด้เจ็ดห้า
เจ็ดศูนย์ห้านั่นนี่
อืม
มันก็มีอยู่ในนี่อยู่
มันก็บัดนี้เพิ่นตัดออกเพิ่นศูนย์น่ะนะ
อืม
กำ
จะไปยากอะไรอะ
กำไรก็เป็นศูนย์แล้วเนาะบวกอีกกำไรแพ้หน้าก็เป็นเจ็ด
ศูนย์เจ็ดห้า
แม่นพ่อ
จ้องปูมาเพิ่นก็ศูนย์
เพิ่นศูนย์เนี่ย
ศูนย์ให้หลานว่าผู้นั้นผู้นี้เห็น
เพิ่นเลยสิศูนย์อีก
ซอซอถามกำไรเรื่องอ่า
จักหน่อยเพิ่นสิมาศูนย์อีกเด้นี่
องค์ยายแก้วกัลยาให้น่ะ เป็นหยังคือตีบ่ออกมนุษย์น่ะวันนี้มาให้แบบคล้ายๆแบบ ท่านจะไปคิดยากอะไร องค์ชายโอรส ปู่ที่ไขปริศนาให้เพิ่นว่า กำไรพญานาคก็คือเจ็ดห้าว่าซั่น
เพิ่นว่าเพิ่นฮ้องเพิ่นศูนย์แบบ
แม่น ศูนย์แบบว่าคล้ายๆแบบหลานจิตมันบ่สงบหลานนี่บ่แบบจิตบ่สงบคิดแต่เรื่องกำไรว่ามันสิออกตัวใด
เออกำไรเฮาไปคิด
เพิ่นก็เลยตีเป็นปริศนาแตกให้บัดนี้ครั้งแรกเลยมีฝันในเว้นบัดนี้นอน
ก็เอาตัวนี้ล่ะค่ะเอาที่โตเพิ่นที่เพิ่นให้นี่ล่ะเฮามั่นใจก็คือเจ็ดห้า
โอ้คักแล้ว
แต่ว่าถ้าถ้าท่านไหนจะไปแปลเอานั่นก็เอาศูนย์ทั้งเพิ่นก็ศูนย์พร้อม
แม่นค่ะ
มันก็ไม่แน่อันนี้เราก็
ทุกอย่างก็เป็นไปได้เนาะ
แม่
แม่นบ่
อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้
สุ
อะไรอะไรก็
เพิ่นว่า
เที่ยเพิ่นสิบ่แปลเป็นจั่งซี้ให้เดะช่วงที่งวดที่ผ่านมาแต่ว่าอั่นงวดนี้ที่เพิ่นบอกจังๆเลย
เกิดขึ้นได้
เพราะว่ามันก็ตีได้หลายความหมายเนาะแต่ว่าอันที่เพิ่นบอกนี่ล่ะจังๆนี่ล่ะซื้อขึ้นซื้อซื้อลดแต้มซื้อขึ้นแต้มเอา
ไผมีดวงก็ได้เงินเทวดา
ครับก็ขึ้นลงเอาสิเป็นเจ็ดสี่ก็ได้
แม่น
อืมหรืออาจจะเป็นหกห้าก็ได้
แม่นพ่ออยู่ที่ดวง
ครับมันอยู่ที่ดวงคนถ้าซื้อขึ้นซื้อลงกันคันซื้อแบบ แบบผู้เพิ่นเป็นเซียนอีหลีเพิ่นสิซื้อขึ้นเดินหน้าเดินหน้าสามถอยหลังสามนั่นได้แน่นอน
เออแม่น
แม่นอยู่
แม่นพ่อ
เขาเจ้าเฮ็ดเขาเจ้าผู้เพิ่นซื้อเป็น
แม่น แม่นแล้วเพิ่นก็จับอาจารย์ใดปู่ใดคันเพิ่นตั้งใจว่าสินำปู่นี่ล่ะเพิ่นสิจับเอาปึ๊
บางคนนั่น
แม่น
บแล้วเพิ่นก็ขึ้นลง
ผู้ใดน้อเซียนพ่ออิหยังบุพ่อติดตามน้องมิ้นอยู่เด้อเวลาน้องมิ้นฝันพ่อสิเอามาอั่นเป็นสูตรแหมเพิ่นสิไล่สูตรว่าเราฝันแบบนี้มันจะเป็นเลขหยังมันจะเป็นเลขหยังจั่งซี้น่ะ
แล้วเพิ่น
อ๋อครับเพิ่นเพิ่นเพิ่นมีตำราของเพิ่น
ครับ แม่นครับเพิ่นมีตำราแล้วเพิ่นมีสูตรของเพิ่น
เพิ่นก็ไป
เวลาเพิ่นไล่สูตรมาหั้นนะ
แม่น นี่ล่ะผู้จั่งซี้ล่ะเพิ่นสิมีโชคเพิ่นสิเอาไปจับไปวิเคราะห์ไปนั่นดีๆแล้วเพิ่นจั่งค่อยสิลงทุนจั่งซี้อันนี้เราก็รอรอเบิ่งอีกเพราะว่ายังอีกหลายมื้ออยู่เผื่อเพิ่นมาย้ำตัวใดอีกเนาะค่ะ
แม่นครับ แม่นครับก็ให้พิจารณาใช้ภาพใช้สติใช้ปัญญาแต่ว่าเลขมันอีกตั้งหลายมื้อเนาะ
ค่ะ
หาปู่เพิ่นมาช่วงสรุปแบบ
ครับ
ถ้าเทียนมาโค้งสุดท้ายว่าติ
อ่าวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดจั่งซี้นะครับ
แม่นค่ะ
ก็ค่อยฟังอีกรอบนึงแต่ว่าก็จดไว้ก็ได้ย้านย้านลืมแล้วก็เบิ่งคลิปอ่าของมิ้นเนี่ยย้อนคำเว้านั่นว่ามันสิเป็นตัวใดอยากให้เอามาประกอบจิ๊กจิ๊กซอว์ก็คือแต่ว่าปู่เพิ่นให้เป็นปริศนาแล้วไขปริศนาให้แล้วปริศนาทางธรรม
แม่น อืมคุณแสงเดือนเพิ่นเบิ่งแต่คลิปแรกอีหลีเห็นเห็นคลิปแรกก็ว่าอยู่ว่าทำไมผู้ชายรำสวยจัง อันนี้คลิปแรกที่
เอ่อมิ้นบ่ได้รำตั่วเป็นนาคานาคี
ว่าเพิ่นเห็นว่าเป็นผู้ชายตอนนั้น
อ๋อ
เพราะว่ามาเห็นครั้งแรกเพิ่นผู้ใดก็ว่าแต่เป็นผู้ชาย
ครับ แม่น
ผู้ชายคือรำอ่อนแท้เขาเจ้าทักมาหลาย
ครับ
ช่วงคลิปแรกเลยที่มาเปิด แต่พวกอัน
ก็สิแม่นล่ะแม่
แต่แอดมินก็ยังตะลึงคือกัน
เปิดตัวปูอือลือ
อดีต อดีตภพชาติมิ้นก็คือเจ้าชายเป็นผู้ชายนั่นล่ะแม่แต่ชาตินี้ดวงคำว่าดวงจิตดวงจิตเฮาแม่นสิไปเกิดภพใดเป็นผู้หญิงหรือเป็นอ่าสตรีดวงจิตเราก็เป็นดวงเดียวดวงเดียวเลยแม่
ค่ะ
เป็นดวงจิตดวงเดียวแต่ว่าก็คือปู่เพิ่นว่าล่ะปู่ครอบอ่าอ่าเขาเรียกว่ามณีเพชรนาคาคือครอบร่างไว้น่ะแม่ครอบร่างไว้แต่บุคคลน่ะจะบ่สามารถเห็นแบบว่าเพิ่นสิว่าเอ้าเด็กน้อยผู้ชายตัวนี้จั่งซั้นจั่งซี้นะแม่เพิ่นสิบ่คิดว่า
แอดมินส่วนมากเห็นก็ว่าเป็นผู้ชายแหล้วเนาะแอดมิน
มิ้นน่ะเป็นทอม แม่นพ่อตั้งแต่ที่แรกมิ้นได้อ่านคอมเมนต์อยู่ป๊าดผู้ชายคือรำงามแท้ก็ได้ไปตอบอยู่มิ้นเป็นลูกครึ่งมิ้นว่าจั่งซี้
แม่น
บวชแล้วหน้าใสมากไม่ดูไม่ดำว่าซั่นเอฟ
สาธุค่ะราศีกำลังจับตัวแม่
ซีว่าซะ นี่แหละคนบุญคนมีบุญใส่ใส่สุดขาวใส่นุ่งขาวมันบริสุทธิ์ ลูกหลานก็ได้มาทั้งได้ดึงได้ซอยอีกสองชีวิตเลยเนาะบ่ได้
แม่นครับผู้นั้นผู้นั้นบ่เท่าใดแต่ผู้อ้าย
ก็ได้ซอยแม่ชีได้ดึง
แม่นคืออยากให้
ได้ดึงหลานได้ดึงน้องมา
ปู่เพิ่นก็ว่าอยู่ไม่มีใครดึง
นุ่งขาวนำ
คือว่าทำบุญเนาะ
ดึงลูกของเจ้าได้นอกจากตัวเจ้าชายฟ้าหุ่งเท่านั้นที่จะสามารถดึงลูกเจ้าได้เพิ่นเคยบอกกับพ่อกับแม่พ่อแม่ก็บอกบ่ฟังก็คือว่าเนาะวัยรุ่นมันก็ต้องอ่าอบายมุขเสพมึนเมา
แม่น วัยรุ่นเนาะชีวิตวัยรุ่น
ก็เลยแบบเหลือโตนพ่อกับแม่คือแบบเวลาน้องเป็นจั่งซี้เนาะก็มิ้นก็บ่ได้โทษผู้ใดดอกว่าก็อยู่ที่ผลบุญกรรมเขาสร้างมาร่วมกันมาแต่ว่าอยากให้น้องมาทางนี้
อืมปู่เฮ็ดหยังเนาะบาดเนาะ
คืออยากให้พ่อกับแม่เพิ่นสบายใจอย่างน้อยเราก็สบายใจพ่อแม่ก็สิบ่ได้เป็นทุกข์จั่งซี้นะครับ
แม่นค่ะ
มันก็สิได้บุญผลบุญอานิสงส์พร้อมถึงน้องบ่ได้บวชในผ้าเหลืองถึงบ่ได้ถือศีลแต่ว่าเพียงแค่เราปฏิบัตินุ่งขาวชุดขาวบ่ว่าสิชุดหยังขอแค่อ่าปฏิบัติกวาดลานกวาดอีนี่อยู่ในวัดเพิ่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นก็สิเหลือโตนเมตตาอยู่ติ
ค่ะ
ครับ
ก็มาซอยกันแล้วก็น้องก็จากที่เว้ากันเมื่อนั้น เอฟ ซี เพิ่นก็เป็นพยานให้นำหมดอุ้ยยุงตัวใหญ่มากแม่ชี
ฟาดอันลูบไปลูบมาเนาะบัดสิไฟเปี้ยอัน
<laughs> ผู้ตัวบางใหญ่เนาะบางนั่ง
คันสิใส่เปี้ยเข้าไปก็สิ
เนาะพ่อ
แดงจึงครึ่งศูนย์สามอีกด้วยเนี่ย
แดงจึ่งครึ่งเป็นตัวเลขอีก สิอยู่จนฮอดสองทุ่มพู้นล่ะ
เอออย่าว่า
บ่มีหมู่แหม
อันเด้
เอาก็อยู่ไปนี่เท่าใดเดะนี่
องครักษ์เอาก็บอกว่า
เป็นอักขระมนต์
จ้าพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวเลขของแม่ซี่เนาะจ้ะเนาะ เป็นตัวเลขของแม่ชีที่เพิ่นฝันเนาะจ้ะเนาะ แต่ที่แน่ๆคือว่าปู่อือลือก็มาเน้นให้ก็คือ เจ็ดห้าเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ เจ็ดห้าตัวเดียว แล้วก็ป้ายทะเบียนรถที่เพิ่นฝันก็คือ ฝันว่ามีคนเอาปืนมายิงล้อหน้า ล้อหน้านี่ก็คือ
สิ่งบ่ดีสิ่ง
ป้ายทะเบียนเพิ่นห้า เอ้ย เก้าหนึ่ง ศูนย์สามเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องก็เอาไปตีเอาตามความฝันของเพิ่นที่เพิ่นเว้าสู่ฟังเด้อพี่น้องเด้อ จ้ะ
แต่ว่าอักขระนี่มันท่องได้บ่
นี่แหละค่ะ
เพิ่นน่ะสักลายจังซี้นะแบบ
ที่เป็นตัวเลขแนวทาง
คล้ายๆแบบสิมียันต์เป็นเส้นรู้จักกันมาแต่อดีตพุทธะมารู้จักกัน
เอาไว้พิจารณาเอาเนาะจ้ะเนาะ สำหรับแม่ชี แม่ชีมินเนาะจ้ะเนาะ วัดดงนาเพลินเนาะจ้ะเนาะ แม่ชีมินเนาะจ้ะ
เป็นเส้น
พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆท่านก็คงจะได้ยินได้เห็นแล้ว ที่ว่าของเพิ่นแตกต่ำๆเลขปู่อือลือเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ เลขปู่อือลือจ้ะ
ก็ดีแต่เพียงว่ามันสลับ
ถ้ามักกะจัดเนาะจ้ะพี่น้อง
คล้ายว่ากอไก่
ขัดก็ผ่านจ้ะ เลขทุกโตมีสิทธิ์ออกมีสิทธิ์หลุด
จะเป็นอักขระ
เข้าได้หลุดได้เป็น
กอไก่ขอไข่งองูเลยสินะยอยักษ์
เป็น ประเพณีของตัวเลขเพิ่นอยู่แล้วค่ะ
ไทย เป็นภาษาขอมเป็นภาษาเมืองกษัตริย์ถ้าตีเป็นแบบอ่าแต่สมัยตะกี้อ่า มันจะมีพราหมณ์จะมีพราหมณ์จะมีคัมภีร์คัมภีร์ที่สอนเจ้าชายสอนองค์กษัตริย์ทุกพระองค์โดยเฉพาะโอรส ค่ะองค์ตาเนี่ยจะ
อ้าวสำหรับคลิปนี้เจตูสิฝากพี่ฝากน้องไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ ลำลำรวยๆถูกหวยรวยเบอร์กันสุผู้สุคนเด้อพี่น้องค่ะ จ้า ปังปังค่ะ
พญานาค
ขอให้ปังปังทุกท่านนะจ๊ะ